สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกับทรงผมนักสรุปเป็นตลกที่เล่นเป็นพระเอกได้นิดหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันอีกรอบ น้องซันเอากระบองไล่ตีใครไล่ฟาดใครนะฮะ เออมาแนวแปลกใหม่เว้ยเฮ้ย วันนี้มาเทรนใหม่แต่กางเกงคือเป็นอะไรก่อน กางเกงคือเป็นอะไรครับกางเกงคือใส่ผิดด้านหรือว่าตั้งใจให้เป็นผิดด้านหรือยังไงฮะอ่ะแล้วยัดกระบองไปทำไมนั่นน่ะเอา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  <laughs> เสยผมเพื่อโอ้โหกระบอกกระบอกตีอืมตีสักทีเออนะ เป็นอะไรเป็นอะไรกับทรงผม น้องซัน อ่ะเดี๋ยวเจอท่าหวีผมก่อน ยังไงดี แพรวๆก็อยู่ข้างบนก็นั่งหัวเราะนั่งขำนะครับเออดูความเป็นมืออาชีพของพระเอกซันของเขาสิครับ ดูกันให้เห็น ไปเลยนะว่าเป็นอย่างไรนะอ่ะต้องมีกระบงกระบองนะครับต้องมีใส่อารมณ์ inner ต้องมาเต็ม อ่า ยังไงดียังไงดี ยังไงดีอ่ะขยับอ่ะล้ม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 ไม่ได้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 นางเอกนางเอกนางเอกผมไม่ได้นางเอกผมใครอย่ามายุ่งอืมเยอะเยอะเยอะ <laughs> นะครับอ่ะให้ดู
ช่วย
เดี๋ยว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 
มาล้มช่วยไม่ด้วยดู
วันลบที่ไหนเล่า
หัวทก
เดี๋ยวมึงจะกลัวทำไมแฝนพระองค์เบลเลอร์
ฮะ
มึงแฝนพระองค์เบลเลอร์มึงกลัวเขาทำไม
โอ้ย งานนั้นไม่อยากจะพูด
เอาเล่าไป
เอา
อะไรอะไรนะ
เอากระถินไปทอดพระป่า
เอาพระป่าไปทอดกฐิน
<laughs>
โอ้ยขึ้นรถทัวร์
มีเสยมีเสยผมมีเสยผม
มึงรอดคนเดียว
เนี่ยชอบช็อตเนี้ยของบีฟาด ไอ้ดิวชอบช็อตเสยผมมากเลยเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะครับ
ต้องรีบฉีก
เดี๋ยวเดี๋ยว เสียเวลา
จ้ะ
อะไรอ่ะ
คืออะไรมึงคุยมาเลยจะเอาไง
ลิเกต้องเล่นวันนี้เดี๋ยวพวกกูเล่นขำมึงดูหน้าพวกมันนี่เครียดจังเลย
หน้าพวกเธอถ้าไม่มีบทไม่
เฮ้ย
แปลวเปล่าชอบแปลวเปล่าชอบ
ไอ้บอลบอกที่
อะไรอ่ะ
นี่ตลกนะไม่ใช่คนอวดผี
เอายังไง
เออ
คือหมายความว่า
ว่า
ยังไงวันนี้คือผมก็จะเล่นหมอลำคุณก็จะเล่นลิเก
ผมก็ต้องแสดงลิเก
<laughs>
เล่นตรงนี้เลย
ตั้งตรงนี้เลยก่อนอื่นลิเกมันต้องมีบทมันต้องมีเตียงนั่ง
ตรงเนี้ยแหละ
ใช่
มันต้องมีหน้าเวที
ทำไงนี่ทำไง
ถูก
เอาเตียงเตียงครับเท่าแก่เท่าแก่
ใช่จ้ะ
ชึบอือหือจังหวะมันได้พัวพัวพัว
อะไรกูล้มแหมให้ล้มทางนู้นก็มี
อื ม ตามนู้นก็มีเป็นไง <laughs> เป็นไงเป็นไง ก็คือกางเกงพระเอกเทรนใหม่หรือใส่ผิดด้านอ่ะแฟนคลับเขาถามมานะครับหกล้มผิดทางชีวิตเปลี่ยนพระเอกก็แค่สตาร์ทวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นเองนะไม่ต้องไปกังวลอะไรมากแค่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ speed เต็มที่ speed fighter มาเลยนะพระเอกใส่กางเกงผิดทางอันนี้จริงๆจะบอกเลยนะครับว่าพระเอกเนี่ยไม่ได้อ่า ใส่กางเกงผิดทางแต่อย่างใดนะครับอ่าแต่ว่าจงใจแหละนะ <laughs> ก็คือกางเกงพระเอกเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ ใช่หรือเปล่า ใช่บอ ยังไงดี ใช่ไหม ไม่น่าใช่ ก็ศาสตร์การแสดงอะเนาะ เวลาเราจะเล่นตลกนะครับ เป็นพระเอกหมอลำได้ก็ต้องเป็นตลกได้ด้วยเช่นกัน คือเป็นพระเอกแล้วก็เป็นตลกได้นิดหน่อย เล่นพอกรุบกริบนะครับ พอหอมปากหอมคอก็เอาฮาๆไปบ้างเนาะ เออ แต่หกล้มผิดทางในชีวิตเปลี่ยนเลยนะ ไอคนที่ล้มเนี่ยเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ใช่พระเอกเปลี่ยนนะ พระเอกไม่ยอมนะ ไปล้มทางแพรวๆซะด้วยซ้ำนะครับ เออเขาไม่ยอมหรอกล้มทางแฟนของเขาใช่ไหม <laughs> เปล่าแฟนในการแสดงคิดอะไรเยอะแยะมากมาย แฟนในการแสดงศาสตร์ศิลป์มันก็ต้องมีบ้างแหละตลกตลกใช่ไหมครับ คนดูเขาชอบไงไม่ยกเขาชอบใจ ออนซอนท่าหวีผมของพระเอกอ่าท่านนี้ก็บอกมานะครับ จริงๆก็เป็นอะไรที่ ดูดีสำหรับการแสดงเนาะมันก็ต้องมีตลกโปกฮากันไปบ้าง มันก็ต้องมีอะไรที่หกล้มขมงขมำนะ อะไรที่มันแบบดูไม่งามก็ต้องขออภัยกันเนาะเออน้องซันก็แสดงออกมาได้ดีมากๆเลย หลายคนถามว่ากางเกงเนี่ยใส่ผิดด้านหรือเปล่า กลับด้านจริง ๆ หรือเปล่าอ่ะก็กลับด้านจริงๆครับ แต่ว่าน้องซันเนี่ยเขาจงใจให้มันกลับด้าน เพราะว่าต้องการให้อ่าโชว์ performance ไง คือการโชว์ performance คือการโชว์การแสดงที่มันตลก แล้วการตลกเนี่ยมันต้องมีตลกที่ เป็นตลกที่ไม่ตลกแดกครับ คือเป็นตลกที่มีศาสตร์และศิลป์และเป็นตลกที่เป็นมืออาชีพเขาทำกัน การเป็นมืออาชีพที่เขาทำตลกสร้างตลกให้ดูตลก มันก็ทำให้คนหัวเราะได้นะครับ นั่นก็คือความเป็นธรรมชาติ ซึ่งเสน่ห์ของตลกมันอยู่ที่ความเป็นธรรมชาติ การใส่เทคนิคลงไป จังหวะจากโคนลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าจังหวะไม่ได้ มุกไม่ได้ ตบโบ๊ะบะอะไรไม่ทันเนี่ย มันก็จะทำให้คนดูเขาไม่อินเนาะ แต่อันนี้คือลงตัวหมดเลยนะครับ เรื่องของฉากสีเสียงแสง แล้วก็เวทีนะครับ backdrop ทุกๆอย่างคือออกมา perfect จริงๆเลย perfect มากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดูดีมากๆเลยนะ กับเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างคือลงตัวจริงๆเลยนะ แต่กางเกงพระเอกคือแบบนะ <laughs> คือขำอะนะ โอ้ยออนชอนท่าหวีผมของพระเอกมีหลายคนก็บอกมาอย่างนี้นะครับ จริงๆเลยนะ สนุกมากๆเลยทุกคนคือชอบมากๆนะครับ กับการแสดงของพระเอกซัน แล้วก็อีกคนหนึ่งอันนี้ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ ใครทราบก็ช่วยบอกด้วยเด้อนะเสื้อสีส้มใครเอ่ยนะครับ แล้วก็ คนที่ ใส่ผ้าโพกหัวสีม่วงอ่ะที่ล้มผิดที่อ่ะนะคือใครเอ่ยนะครับน้องซันเขาไม่โอเคนะไปล้มผิดที่ไปล้มทางแพรวๆของเขานะครับ <laughs> นะครับเขาไม่ชอบนะอ่ะโอเคก็เห็นการเสยผมไปแล้วนะจะบอกเลยว่าน้องซันเป็นอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นอะไรก็ได้จะเป็นตัวร้าย จะเป็นตัวโกง จะเป็นอะไรคือได้หมดทุกรูปแบบ เพราะว่าเขาคือนักแสดง นะครับ นักร้องหมอลำ นักร้องหมอลำเป็นได้เป็นมาแล้วอ่ะลิเกแนวถนัด ลิเกเนี่ยคือการแสดงศาสตร์ศิลป์นะครับ ฉะนั้นการเป็นนักแสดงลิเกก็ต้องเล่นให้ถึง ฉะนั้นเนี่ยจะมาเล่นบทตลกตลกแล้วจะมาเล่นไม่ถึงไม่ได้ มันไม่ทัชใจคนดู มันไม่ทัชใจนะครับ อย่างนั้นก็ต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อ่ะ replay เริ่มครับผม
โอนโอนโอนบ้างแม่
อันนี้โอ้ช่วยแม่ด้วย
เดี๋ยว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 
วันลบช่วยแม่ด้วยดู
วันลบที่ไหนเล่า
หัวทก
เดี๋ยวมึงจะกลัวทำไมแฝนพระองค์เบลเลอร์
ฮะ
มึงแฝนพระองค์เบลเลอร์มึงกลัวเขาทำไม
โอ้ย งานนั้นไม่อยากจะพูด
เอาเล่าไป
เอา
อะไรอะไรนะ
เอากระถินไปทอดพระป่า
เอาพระป่าไปทอดกฐิน
โอ้ยขึ้นรถทัวร์ รถตั้งทั้งคัน
มึงรอดคนเดียว
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันต้องฉีกรีบฉีกแล้วมันต้องรีบฉีก
เดี๋ยวเดี๋ยว เสียเวลา
จ้ะ
อะไรอ่ะ
คือยังไงมึงคุยมาเลยจะเอาไง
ลิเกต้องเล่นวันนี้เดี๋ยวพวกกูเล่นขำมึงดูหน้าพวกมันนี่เครียดจังเลย
หน้าพวกเธอถ้าไม่มีบทไม่บาทก็เข้าไปซะ
เฮ้ย ไอ้บอยกูบอกสิ
อะไรอ่ะ
นี่ตลกนะไม่ใช่คนอวดผี
เอาอย่างไรคือหมายความว่า
ว่า
ยังไงวันนี้คือผมก็จะเล่นหมอลำคุณก็จะเล่นลิเก
ผมก็ต้องแสดงลิเก
เล่นตรงนี้เลย
ตั้งตรงนี้เลยก่อนอื่นลิเกมันต้องมีบทมันต้องมีเตียงนั่ง
ใช่
มันต้องมีหน้าเวที
ทำไงนี่ทำไง
เอาอะไรเอาเตียง
เอาเตียงเตียงครับเท่าแก่เท่าแก่
ใช่จ้ะ
โอ้
โอ้โห อะไรกูล้มแหมล้มทางนู้นก็มี
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ การเป็นศิลปิน ก็ต้องให้ความสุขกับคนดูเนาะก็ต้องมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี ความบันเทิง มีความเป็นศิลปะในการเล่นนะครับ ในการใส่อะไรลงไป ให้ทัดใจคนที่เข้ามารับชมนะครับ คนที่รับชมก็โอ้โหจำนวนเยอะเนาะเขาก็ดูที่ความสามารถ แล้วก็จดจำในเรื่องราวของการแสดงของน้องซันรวมถึงคนอื่นๆ ก็ต้องขอชื่นชมด้วย เพราะทุกคนคือส่งบทได้อย่างเต็มที่มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นบทประกอบหรือจะเป็นแพรวๆนะฮะ อันนี้คือตัดมาให้ดูแค่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเบาๆกรุบกริบกรุบกริบนะครับ <laughs> ทุกคนคงชอบเนาะแอดดิวก็หวังว่าทุกคนคงมีความสุขนะครับ แล้วก็หวังว่าการแสดงของแพรวและซันเนี่ยคงจะเป็นที่น่าประทับใจให้กับพ่อยกแม่ยกทุกๆท่าน เพราะแอดดิวรู้สึกว่ามันทัดใจแล้วมันก็ใช่ แล้วมันก็โดนใจมากๆเลย จริงๆ อยากเห็น อี พี ต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยนะจ๊ะจะบอกให้ นะครับ อยากเห็นอะไรที่มันแปลกตาแปลกใหม่เนาะ แล้วก็ดูอะไรที่มันมีสีสันแบบเนี้ยมันดู colorful ดี มันดูเป็นอะไรที่วาไรตี้บันเทิง แล้วก็มีสไตล์ในแบบของแพรวซันครับ ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ